สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy Cal Tiu Calculus มหาลัยนะคะ และสำหรับวันนี้นะลูกสิ่งที่เราจะมาดูกัน เราจะมาดูตัวนี้ค่ะลูกเรื่องของ Definite Double Integral over Rectangle Domain นะคะ แล้วพอน้องเจอหัวข้อปุ๊บหลายคนคงตกใจว่าโหยพี่อังกฤษล้วนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะทีละตัวค่ะลูก เราจะมาแกะทีละตัว เริ่มจากคำแรกก่อนครับคำแรกที่น้องเห็นตรงนี้ที่แบบตึ้งแทงตาขึ้นมาเลยทันทีคือคำว่าอะไรลูก Double Integral ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดน้องพูดถึง double integral เมื่อไหร่ง่ายๆค่ะ มันก็คืออะไรคะ มันก็คือการ integrate 2ชั้นใช่ไหม ชื่อก็บอกแล้วว่า double นะฮะ พอ double ปุ๊บต้องเป็น integrate 2ชั้นนะครับ แล้วพอน้องมี integrate 2ชั้น แน่นอนที่สุดไอตัวที่ต้องห้อยตรงนี้ติดตามมาก็ต้องเป็นอะไรครับ ก็ต้องเป็น dx dy หรือ dy dx นึกออกใช่ไหม ขึ้นอยู่กับว่าชั้นแรกน้อง integrate เทียบอะไร ชั้นที่2น้อง integrate เทียบอะไรทันพี่ว่า อย่างเช่นถ้าสมมติพี่เขียนตัวเนี้ย dx dy แสดงว่าอะไรลูก แสดงว่าชั้นแรกเรา integrate เทียบกับ dx นะครับ และชั้นที่2เรา integrate เทียบกับ dy ทันนะฮะ นึกออกเนอะฉะนั้นคำว่า double integral ไม่มีอะไรยากครับ มันก็คือการ integrate 2ชั้นนะคะ และหลายคนถามพี่ว่าพี่ทำไมต้อง integrate 2ชั้น คำตอบก็คือถ้าน้องมีฟังก์ชันที่มีตัวแปรมากกว่า 1 ใช่ไหมฮะ เห็นไหม integrate ชั้นเดียวไม่พอ เพราะน้องมีฟังก์ชันเนี่ย2ตัวแปรก็คือ x กับ y ฉะนั้นน้องต้อง integrate 2ชั้นก็เป็น dx กับ dy ถามพี่นะ ฉะนั้นไอ้คำนี้ก็คือคำว่า double integral ลูก แล้วเสร็จแล้วคำที่2ค่ะ คำที่2ที่เราจะมาเจาะกันก็คือคำนี้ค่ะ คำว่า definite นะฮะ คำว่า definite แล้วถ้าน้องเจอคำว่า definite เมื่อไหร่ทุกคนจำได้นะคะ definite ตัวนี้หมายถึงอะไรลูก จำกัดเขตใช่ไหมจำกัดเขต ฉะนั้นการ integrate ของเราตัวนี้มันจะไม่ได้ว่าโอ้ย integrate ไปเรื่อยๆนะฮะ แต่มันจะต้องมีขอบเขตจำกัดที่แน่นอน โอเคไหมฮะ แล้วขอบเขตจำกัดที่แน่นอนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ มันจะเป็นขอบเขตจำกัดที่เป็นอะไรลูก เป็นรูป rectangle นะคะ และคำว่า rectangle ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ พูดง่ายๆก็คือโดเมนของเรานะฮะ โดเมนของเราก็คืออะไรครับ แกน x y ใช่ไหมไอขอบเขตที่เราจำกัดจะต้องเป็นรูปของอะไรลูก สี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ ฉะนั้นพอเราแปลความทั้งหมดเข้าด้วยกันปุ๊บ น้องจะทันทีค่ะว่าไอ้ double integral over rectangle domain มันก็คืออะไรครับ มันก็คือการหาจำกัด integrate จำกัดเขตของค่า z z ก็คือ fxy นะคะ เทียบกับ dx dy นะครับ แล้วเราจะ integrate 2ที โดยที่โดเมนของเราต้องเป็นรูปอะไร สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ฉะนั้นมันก็คืออะไรลูก ฉะนั้นมันก็คือรูปนี้นั่นเองที่พี่แสดง ผ่านใช่ไหม แล้วพอตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยน้องดูบนกระดาน พอตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า และเราจำกัดเขตแบบนี้ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า x เนี่ย x ก็ดูแกน x ใช่ไหมลูก x จำกัดเขตจาก a ถึง b นะครับ ฉะนั้นตรงไหนที่เป็น dx เนี่ยน้องก็ใส่เลยค่ะว่า x จะจำกัดเขตจากไหนถึงไหนลูก a ถึง b โอเคไหม ในขณะที่ y y น้องก็ดูแกน y นะฮะ แล้ว y เราจะจำกัดเขตจากไหนไปไหนลูก จาก c ไป d นะครับ ฉะนั้น y ตัวเนี้ยน้องก็จำกัดเขตจาก y เท่ากับ c จนถึง y เท่ากับ d โอเคนะคะ ฉะนั้นตัวเนี้ยมันก็คือ double integral over rectangle domain ทันพี่ไหม แล้วพอน้องเข้าใจตรงนี้ปุ๊บ หลายคนอาจจะสงสัยเนอะว่าเอ้ยพี่ แล้วไอ้ double integral ตัวนี้คืออะไรนะครับ double integral ตัวนี้คืออะไร ไม่ยากค่ะ น้องก็ตีความธรรมดานะฮะ ตีความธรรมดา แล้วพอน้องตีความธรรมดาเนี่ย น้องเริ่มจาก fxy เลยลูก fxy ตัวนี้ก็คืออะไรครับ ก็คือค่า z ใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วน้องก็ดูนี่ค่ะ dx dy dx dy dx ก็คือ delta x dy ก็คืออะไรลูก delta y ใช่ไหมคะ ฉะนั้นจริงๆตัวเนี้ยมันก็คืออะไรลูก มันก็คือผลรวมของ z คูณกับ delta x delta y ทันพี่ไหมฉะนั้นถ้าสมมติน้องอ่ะจับจุดจุดหนึ่งขึ้นมา สมมติจุดนี้แล้วกันลูกอ่ะพี่ random เลยนะ จุดนี้ใช่ไหมคะ แล้วพอน้อง random จุดนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยน้องดูหาน้องจะสามารถเป็นไงลูก น้องจะสามารถตี delta x นะฮะอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนนี้ดีกว่า น้องจะสามารถตีไอ้รูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาได้ แล้วน้องก็จะมีอะไรฮะ น้องจะมี delta x ใช่ไหมตรงนี้คือ delta x นะครับ แล้วก็พอตีสี่เหลี่ยมมาปุ๊บน้องก็มีตัวนี้ใช่ไหมฮะ แล้วตัวนี้ก็คืออะไรลูก delta y โอเคนะ ฉะนั้น delta x คูณ delta y มันก็คืออะไรคะ มันก็คือสี่เหลี่ยมรูปนี้ จริงไหมกว้างคูณยาวก็คือสี่เหลี่ยม ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้มาคูณกับ z นะฮะ แล้วค่า z ที่จุดนี้ ค่า z ที่จุดนี้ก็คืออะไรคะ ก็คือความสูงที่จุดนี้ จริงไหมเออน้องก็ลากขึ้นไปค่ะ มันจะสูงไปชนกราฟเลยใช่ป่ะ เพราะกราฟของเราก็คือกราฟ z ใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมฉะนั้นถ้าน้องเอา z คูณ delta x delta y นะครับ น้องจะเห็นทันทีค่ะว่าผลลัพธ์ที่ได้มันก็คืออะไรนั่นเอง มันก็คือปริมาตรตัวนี้นั่นเอง จริงไหม มันก็คือปริมาตรตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วเสร็จแล้วน้องเอาปริมาตรที่ได้แต่ละแท่งมา integrate นะฮะ แล้วคำว่า integrate ก็คืออะไรลูกรวมกันนะครับ แล้วถ้าน้องเอาปริมาตรที่ได้แต่ละแท่งมารวมกันนะครับ จนครบโดเมนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ สิ่งที่น้องได้น้องก็ได้อะไรลูก น้องก็ได้ปริมาตรของรูปที่พี่ไฮไลท์เมื่อกี้สีแดงให้ดู จบ ทันพี่นะ โอเคนะครับ ฉะนั้นสรุปค่ะลูก สรุป <coughs> ไอ้ definite double integral over rectangle domain ผลลัพธ์ที่ได้ก็คืออะไรจ๊ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือปริมาตรอันนี้นั่นเอง ทันไหมปริมาตรอันนี้นั่นเองนะคะ แล้วพอน้องรู้ว่าเฮ้ยตัวนี้คืออะไร แน่นอนที่สุดเราจะไม่จบแค่นี้เพราะอะไรลูก น้องต้องเป็นไงคะ น้องต้องทำ double integrate ให้ได้ โอเคไหม แล้วถ้าเกิดน้องเจอ double integrate แบบนี้เมื่อไหร่นะครับ น้องจำเลยค่ะว่าหลักการ integrate นะลูก มีอยู่แค่ข้อเดียวนะฮะ มีอยู่แค่ข้อเดียว พี่ดอกจันไว้2ดวงเลย ใน1ข้อ เพราะมันมีแค่ข้อเดียวนะฮะ แล้วหลักการทำ double integrate จำไว้เลยค่ะ ว่า ถ้าน้อง integrate นะฮะเทียบ x นะครับ น้องต้องมอง y ให้เป็นค่าคงที่ โอเคป่ะ ถ้าน้อง integrate เทียบ x นี่เห็นตัวเนี้ยเห็นไหมอันแรกเนี่ย integrate เทียบ x ฉะนั้นตัวเนี้ยน้องมอง y ให้เป็นค่าคงที่นะครับ ในทำนองกลับกันค่ะลูก ถ้าน้อง integrate นะเทียบ y นะครับ integrate เทียบ y น้องก็ต้องมอง x เป็นอะไรลูก มอง x เป็นค่าคงที่ โอเคไหม จบนะฮะ ฉะนั้นหลักการทำ double integral หลักการทำ double integral จำเลยค่ะ น้องมีหลักแค่ข้อนี้แหละ ข้อเดียว ถ้า integrate เทียบ x มอง y ให้เป็นค่าคงที่นะครับ integrate เทียบ y มอง x ให้เป็นค่าคงที่ โอเคไหมอ่ะ แล้วพอน้องจับประเด็นนี้ได้ปุ๊บ เราลองมาดูโจทย์ดีกว่าเนอะลองมาดูโจทย์ดีกว่า น้องจะได้เป็นไงลูก น้องจะได้เข้าใจไปเลยนะฮะ น้องจะได้เข้าใจไปเลย ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้แล้วกันน้องดูบนกระดานนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ สมมุติพี่บอกว่าเนี่ยพี่อยากจะหา double integral นะครับของ 4x บวก 3y นะฮะ dx dy นะครับ เมื่อ x จำกัดเขต จาก1ถึง2นะฮะ แล้ว y จำกัดเขตจาก0ถึง3พี่จะหาว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะฮะ พี่จะหาว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะฮะ แล้วพอน้องจะหาว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่ น้องดูบนกระดานนะลูก อันแรกที่น้องต้องทำคืออะไรครับ น้องก็ต้องหาตัวนี้ก่อน ก็คืออะไรลูก integrate เทียบ x ก่อนใช่ไหมพอข้างในเนี้ยน้องต้อง integrate เทียบ x ก่อน ทันพี่นะ น้องก็เป็นไงลูก น้องก็ดึงตัวเนี้ยนะฮะ น้องก็ดึงตัวเนี้ย เดี๋ยวพี่ดึงออกมาเลยแล้วกัน น้องก็ดึงตัวเนี้ยมา integrate ก่อนนะฮะ integrate จากข้างในก่อนลูก น้องก็ดึงตัวเนี้ย มา integrate ก่อนนะฮะ แล้วพอน้องดึงตัวนี้มา integrate ดูบนกระดานนะจ๊ะ น้องจะหาว่าเฮ้ย ไอตัวนี้ integrate ได้เท่าไหร่ น้อง integrate ได้ไหม integrate ได้นะฮะ น้องก็เป็นไงจ๊ะ integrate จำกัดเขตธรรมดานะฮะ แล้วพอน้อง integrate จำกัดเขตธรรมดา น้องดูเลยไอ้นี่คือ integrate เทียบ x ใช่ไหมจ๊ะ ฉะนั้นน้องมอง y ให้เป็นค่าคงที่นะครับ น้องก็ลงมือ integrate เลยลูก integrate เป็นไงคะ กระจายบวกได้ใช่ไหมครับ แล้วพอน้อง integrate กระจายบวกปุ๊บ integrate ตัวแรกค่ะลูก integrate 4x เทียบ x นะคะ integrate 4x เทียบ x ก็ได้อะไรจ๊ะ 4x กำลัง2ส่วน2จำ integrate ได้เนอะเลขชี้กำลังบวก1หารด้วยเลขชี้กำลังใหม่ เห็นนะฮะ เสร็จแล้วก็บวกกับตัวที่2ค่ะลูก ตัวที่2ก็คือ integrate 3y dx นะฮะ แล้ว integrate 3y dx แน่นอนที่สุดเจอ y มองเป็นค่าคงที่นะฮะ มันก็คือ integrate ค่าคงที่ dx นะฮะ integrate ค่าคงที่ dx ก็ได้อะไรลูก ก็ได้ค่าคงที่คูณ x ใช่ไหมครับ พอค่าคงที่ก็คือค่าคงที่คูณ x กำลัง0นะฮะ แล้วพอน้องมีค่าคงที่คูณ x กำลัง0น้องใช้หลัก integrate เลขชี้กำลังบวก1ลูก0บวก1กลายเป็น1นะคะ แล้วหารด้วยเลขชี้กำลังใหม่ก็คือ1ทันนะจ๊ะ ฉะนั้นน้องจะทันทีค่ะว่าเฮ้ย integrate ตัวนี้ได้ตัวนี้นะครับตัดเลขให้เรียบร้อย ตัดเลขให้เรียบร้อยนะฮะแล้วพอน้อง integrate ได้ตัวนี้เสร็จปั๊บอย่าลืมค่ะไอ้นี่คือจำกัดเขตใช่ไหมแล้ว x จำกัดเขตจาก1ถึง2นะฮะแล้วพอ x จำกัดเขตจาก1ถึง2ก็ไม่มีอะไรยากลูกน้องก็แทน x ด้วย2นะครับแทน x ด้วย1นะฮะแล้วก็จับมาลบกัน จำได้เนอะแล้วพอน้องแทน x ด้วย2พอน้องแทน x ด้วย2น้องก็ได้เป็นแล้วลูก2คูณ2กำลัง2บวกกับอะไรคะ 3y คูณ2จริงป่ะไอ้นี่คือแทน x ด้วย2นะครับ ตรงไหนเป็น x แทนด้วย2นะฮะเสร็จแล้วน้องก็แทน x ด้วย1นะครับแทน x ด้วย1น้องก็ได้เป็นอะไรจ๊ะ2คูณ1กำลัง2บวกกับ 3y คูณ1ใช่ป่ะแทน x ด้วย1นะฮะ ตรงไหนเป็น x แทนด้วย1นะจ๊ะเสร็จแล้วน้องก็จับ2ตัวนี้มาลบกันนะฮะแล้วพอน้องจับลบกันปั๊บ เนี่ยน้องจะได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก8นะฮะบวก 6y นะครับแล้วก็ลบกับอะไรฮะ แล้วก็ลบกับ4เอ้โทษลบกับ2นะฮะคิดเลขเผิน2คูณ1กำลัง2ได้2นะฮะแล้วก็บวกกับอะไรจ๊ะ 3y โอเคไหมแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยน้องคิดเลขเลยค่ะคิดเลขเลยลบเป็นไงลูกกระจายเข้าไปนะฮะเสร็จแล้ว8 8ลบ2นะฮะ8ลบ2ก็ได้6ใช่ไหมคะช่วยพี่คิดเลขเลยเนาะ8ลบ2ได้6นะครับ 6y ลบ 3y 6y ลบ 3y ได้อะไรลูก ได้บวก 3y โอเคไหมทันพี่นะคะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะว่าเฮ้ยไอตัวข้างในสีส้มเนี่ยไอตัวข้างในสีส้มตัวเนี้ยพอน้อง integrate จำกัดเขตเสร็จปุ๊บน้องได้6บวก 3y ทันพี่ไหมแล้วพอน้องได้ตัวนี้เป็น6บวก 3y น้องก็แค่เอาตัวนี้เป็นไงลูกแทนกลับเข้าไปตุ้มจบเลยนะฮะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะว่าอีโจทย์นี้มันก็กลายเป็นอะไรลูกมันก็กลายเป็น integrate นะครับไอตัวข้างในไอข้างในเราคิดละได้6บวก 3y นะฮะ แล้วก็ dy ใช่ไหมแล้วก็ y จำกัดเขตจาก0ถึง3โอเคนะจ๊ะแล้วพอตัวเองได้ตรงนี้ปุ๊บน้อง integrate จำกัดเขตตัวนี้ได้ไหมได้แล้วนะคะน้องก็ integrate ธรรมดาเลยจ้ะเหมือนเดิม integrate กระจายเข้าไปนะฮะ integrate 6 dy integrate 6 dy ก็ได้ 6y นะครับ integrate 3y dy ก็ได้อะไรลูก 3y กำลัง2ส่วน2ใช่ไหม แล้วน้องก็จำกัดเขตจาก y เท่ากับ0ถึง3โอเคนะฮะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บน้องก็แทน y ด้วย3นะฮะแทน y ด้วย0แล้วก็จับมาลบกันนะฮะแล้วพอน้องแทน y ด้วย3น้องก็ได้เป็น6คูณ3บวกกับ3คูณ3กำลัง2ส่วน2นะฮะแทน y ด้วย3ใช่ไหมแล้วแทน y ด้วย0แทน y ด้วย0ก็ได้0นะฮะแล้วน้องก็จับมาลบกันโอเคไหมจ๊ะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บหาตัวเลขสุดท้ายนะคะ6 3 18นะฮะ3 3 9 9 3 27นะฮะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะว่าคำตอบของเราก็คือเท่าไหร่ลูก18บวกกับ27ส่วน2นะฮะและ27ส่วน2ก็คือ 13.5 ใช่ไหมคิดเลขเร็วๆนะจ๊ะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บบวกกันปุ๊บปุ๊บน้องก็ตอบทันทีครับลูกว่าคำตอบของเราก็คือเท่าไหร่ฮะ 31.5 โอเคไหม จบได้ตัวนี้เป็นคำตอบนะฮะ ฉะนั้นสรุปสรุปสรุปปั๊บนะครับ double integral over rectangle domain นะฮะ ค่าที่ได้คืออะไรครับ ค่าที่ได้คือปริมาตรจำได้เนอะค่าที่ได้คือปริมาตรนะฮะพี่ทำให้ดูแล้ว และเวลาคิดหลักมีแค่ข้อเดียว ก็คืออินทิเกรตเทียบ x ให้ y คงที่ อินทิเกรตเทียบ y ให้ x คงที่ จบ